สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่สาขาหนองสำโรงนะครับ BYD เจียงนะครับ สาขาหนองสำโรงที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานนะครับของรถ BYD รถไฟฟ้านะครับ ก็เกี่ยวกับการชาร์จนะครับ เดี๋ยวจะให้ ทางศูนย์บริการแนะนำนะครับ ว่าขั้นตอนการชาร์จทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ
ครับ อันดับแรกครับ ดึงเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ จะมีไฟนะครับเขาจะปล่อย ไฟขึ้นมาครับเขาจะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับขึ้นมา แล้วก็เราก็ดึงหัวชาร์จนะครับ มาเสียบที่รถ นะครับ ในช่องชาร์จตรงนี้เปิดออกมานะครับ อันนี้ จะมีรูเดียวนะครับสำหรับชาร์จ AC นะครับ แต่ถ้าเราเปิด 2 รูก็จะเป็น DC ตามปั๊มนะครับ ก็เสียบปุ๊บเขาก็ยังจะไม่ชาร์จเลยนะครับ มันจะเป็นสีเขียวขึ้นนะครับ ต้องใช้ การ์ดสำหรับ wall box แตะ
ไฟตรงนี้สีเขียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้เป็นสีฟ้า
ใช่ครับ พอเราแตะปุ๊บจะมีเสียงตี๊ด นะครับ
นะครับ
ก็ นี่ครับไฟเขา
42
เข้าแล้วนี่ครับ
อ๋อ
นี่ครับก็คือไฟเข้านะครับ ก็ 230 โวลต์นะครับ กินไฟ 30 31 แอมป์
31
ครับผมก็จะประมาณนี้อันนี้ก็ เป็น เลข 42 นี่จะเป็นองศานะครับ
ครับองศาของเครื่อง
ของเครื่องนะครับ ก็พอ เอามานะครับรถจะแสดงสถานะว่าแบตเตอรี่ จะ มีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ จะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ครับจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ มี 66%นะครับ ใช้เวลาชาร์จ 3 ชั่วโมง 25 นาทีครับผม แล้วก็สามารถ
ตัว
ชาร์จ ตรงนี้ได้เลย
ตัวหัวชาร์จมันล็อกอัตโนมัติไหมครับ
ครับล็อกอัตโนมัติครับ ก็คือตอนนี้ล็อกแล้วนะครับให้ดูนะครับ ถ้าเขาล็อกเขาจะไม่มีไฟนะครับ ถ้าเราจะดึงออกเราต้องกดล็อกตัวรถนะครับ ในรถก็ได้ใช้รีโมทก็ได้นะครับ ถ้าผมกดล็อกในรถ นะครับ ไฟตัวนี้จะโชว์ขึ้นนะครับ สามารถดึงออกได้เลยครับ ตอนนี้แต่ว่าผมจะไม่ดึงเพราะว่าเขาชาร์จอยู่
กดจาก กดจากรีโมทก็ได้
ใช่ครับ หรือว่ากดจากในรถก็ได้
เพื่อปลดล็อกเนาะ
ครับผม
แล้วถ้าตอนระหว่างชาร์จนี่เราควรล็อกรถไว้ไหมครับ
อ๋อล็อกไว้ครับ แล้วก็
ต้องล็อกรถไว้เนาะ
กด activate ในรถนะครับเขาจะล็อกนะครับ หรือว่ากดใน ตัวรถก็ได้นะครับถ้าเขาจะล็อกนะครับ
รุ่นนี้ชาร์จ0ถึง 100%
ใน AC ใช่ไหมครับ wall box ก็จะอยู่ที่
ครับ
ประมาณ 9 ชั่วโมง
ประมาณ 9 ชั่วโมง
ครับผม ก็ 9 ชั่วโมงนี้ก็นับจาก0ถึง 100 นะครับ
แต่ส่วนมากรถลูกค้าก็จะอยู่ที่ประมาณ 40-50 เนาะ
ใช่ครับ
เรามาชาร์จ
20ประมาณนี้ขั้นต่ำก็ 20 ก็ควรชาร์จ
แล้วก็ชาร์จถึงประมาณสัก 80-90 ก็พอ
ใช่ครับ ถ้าเป็น wall box ก็ชาร์จได้100%เลยครับ
ได้100เลย
แต่ถ้าเป็น DC แนะนำให้ 80%เพื่อรักษาสุขภาพแบตเตอรี่หรือ SOS State of Health ของเราครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ